ถนนเส้นนี้นะครับ เดินทางครับเดินทางเดินทางและก็เดินทางอีกครั้งนะครับ สำหรับ EP 2 นะครับนี่เราจะเดินทางมุ่งหน้าสู่ชุมแพนะครับ บนถนนสายชุมแพภูเขียวนะครับผมไม่ทราบว่าทางหลวงหมายเลขอะไรนะครับ <laughs> ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับพบกันอีกเหมือนเดิมครับนายแก้วชาแนล นะครับ YouTube สายเดินทางนะครับ วันนี้ เมื่อเช้านี้นะครับเรา เดินทางจากคอนสารมาภูเขียวนะครับ EP นี้เราเดินทางจากภูเขียวไป ชุมแพ นะครับ ถนนสายเศรษฐกิจนะครับเราดูซิว่าการเดินทางเราวันนี้ ช่วงนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือไม่ดูให้จบนะครับท่าน ดูให้จบ8 นาทีนะครับ ทุกท่านที่มุ่งหน้าเข้ามานะครับในช่องนายแก้วชาแนลนะครับ คุณมาดูให้จบแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับหาก คลิปของนายแก้วชาแนลไปโผล่ที่ช่องของท่านนะครับที่หน้ามือถือของท่านนะครับโปรดกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจนายแก้วชาแนล ได้ทำ YouTube เหมือนใครเขา หน่อยแล้วกันนะครับ คอนเทนต์อาจจะไม่สวยหรูไม่ดึงใจแต่คอนเทนต์ แบบตรงไปตรงมา ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับถึงตอนนี้กำลังทำถนนหนทางนะครับ เพื่อนร่วมทางนะครับ เพื่อนร่วมทาง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์พิกอัพรถเก๋ง10 ล้อ18 ล้อนะครับ ให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าเปรียบเสมือนก๋วยเตี๋ยวก็ลูกชิ้น5 ก้อนเลยนะครับ อุบัติเหตุจะไม่เกิดนะครับถ้าท่านให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ มองไกลอภัยให้ทางนะครับ <coughs> รถบรรทุกนะครับแซงเสร็จก็เข้าซ้ายนะครับ รถเก๋ง วิ่งไม่ไวก็เข้าซ้ายให้คนเขาแซงนะครับ อย่างผมก็ กำลังจะแซงแล้วก็จะเข้าซ้ายนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟกระพริบคู่อยู่เมื่อกี้นี่ นะครับผมก็จะเข้าซ้ายนะครับพี่น้อง นะครับมันเป็น นิสัยของคนไทยเรานะครับกฎหมายไทยบอกว่านะครับ รถทุกคันต้องวิ่งซ้ายนะครับ เมื่อไม่มีใครอยู่ข้างหน้าท่านหรือ ท่านวิ่งด้วยความเร็วไม่ถึง100นะครับ ไม่ถึง80นะครับท่านต้องลงมาวิ่งเลนซ้ายนะครับ ท่านจะหนักจะเบาไม่สำคัญนะครับถนนทุกเลนสามารถวิ่งได้นะครับผม นะฮะ ผมก็หนักบ้างเบาบ้างนะครับ ส่วนมากผมจะวิ่งเลนซ้ายนะครับ เลนซ้ายเป็นเลนที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ บนถนนเมืองไทย เลนขวาเป็นเลนที่อันตรายที่สุดนะครับ เกิดอุบัติเหตุยางตรงยางแตกนะครับ เบรกรั่วอะไรเราจะลงซ้ายลำบากนะครับ ผมเลนขวา นะฮะ ถ้าท่านวิ่งช้า วิ่งช้าหรือวิ่งช้าวิ่งช้า นะครับ อยู่เลนขวานะครับ มันก็จะเป็นการกีดขวางการจราจรนะครับ ของเพื่อนร่วมทางนะครับ ลงมาวิ่งเลนซ้าย มาก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เลนซ้ายก็ใช้งบประมาณจากภาษีเราเหมือนกันนะครับ พี่น้อง